ที่นี่คือวัดพระแก้ว จังหวัดกำแพงเพชร ภายในอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร สิ่งก่อสร้างภายในวัดใช้ศิลาแลงเป็นส่วนใหญ่ ตรงกลางของวัดมีพระเจดีย์กลมแบบลังกาองค์ใหญ่เป็นประธาน มีฐานสี่เหลี่ยมที่ฐานทำเป็นซุ้มคูหารอบๆ มีสิงห์ยืนอยู่ในคูหาแต่ชำรุดไปแล้ว วัดพระแก้วนี้หลังจากขุดพบแล้วปรากฏว่าพบฐานเจดีย์แบบต่างๆ รวม 35 ฐาน วิหารใหญ่และเล็ก 8 วิหาร ฐานโบสถ์ 3 แห่ง ซึ่งแสดงว่าเคยเป็นวัดใหญ่และวัดสำคัญมาก่อน พระพุทธรูปที่ยังเหลืออยู่ทั้ง 3 องค์นี้อยู่ด้านหลังของวัด กำแพงวัดเป็นศิลาแลงกลมทั้งท่อน สูงประมาณเมตรเศษ เจดีย์ช้างเผือกตั้งอยู่ด้านหลังสุดทางด้านทิศตะวันตกของวัด เป็นเจดีย์ทรงระฆังบนฐานสี่เหลี่ยม มีเจดีย์บริวารทรงระฆังอยู่ที่มุมทั้งสี่ของฐาน โดยรอบฐานสี่เหลี่ยม มีรูปปั้นรูปช้างโผล่ครึ่งตัวจำนวน 32 เชือก วัดพระแก้วนี้เป็นที่เที่ยวทางประวัติศาสตร์สวยๆ แค่เดินเข้าไปชมก็เหมือนหลุดเข้าไปในอดีต สิ่งก่อสร้างสวยงาม ถ้าเพื่อนๆไปกำแพงเพชร ก็แวะไปเที่ยวกันได้นะ